เสียบคางหมูนะคะเราก็ดูเนียงเนียงเนียงเราด้วยเสียบคางหมู
ตรงๆครับ
ยืดมือออกมาก่อนดูซิมือเราโอเค เสียบตรงข้อพับค่ะกระแทกลงไปแบบนี้
พับลงมาก่อนนะครับพับลงมาก่อนแล้วก็แทง
มือข้างขวาจับที่ ข้อนะคะ ข้ออะไร โอ้ยยังโอ้ยยังถ้าไม่โอ้ยนี่ไม่ซีดนะ ไม่โอ้ยไม่ซีด
โอ้ยสามรอบสี่รอบ
โอ้ย
หัวเข่าด้านในนะครับ กดกล้ามเนื้อข้อพับ หัวเข่าด้านในกระแทกไปนะ1 2 3
ปั๊มยางปั๊มยาง
1 2 3นะครับ
พร้อมยัง แทงเสร็จก็ปั๊มยางจำง่ายค่ะปกติจะจำอย่างนี้แทงเสร็จปั๊มยางจบ
แล้วก็มาทำข้างหนึ่ง
ค่ะ
ส้นหรือข้ออีก
เวยจงก่อน
ยาว
ยาว
อันนี้เราจะใช้ข้างขวานะครับนิ้วโป้งข้างขวากดที่จุดเวยจงนะครับแล้วก็ ใช้มือด้านซ้าย แบบนี้นะครับ อันนี้ข้างขวานิ้วโป้งข้างขวา กดลงไปนะครับ
ตรงกลางเห็นเอ็นไหมเห็นเอ็นข้อพับไหม แทงคางหมูยกส้นก่อน
ตรงๆนะครับ
จับข้อเท้า
ประมาณ
ถ้าสุด พับเข่าด้วยค่ะ
กดข้อพับด้านในนะครับ1 2 3แล้วก็
เก่งมันเจ็บอยู่แล้วข้างนี้
เสร็จแล้วก็มา ทุบ ส้นนะครับกำมือ
หลวม
ไม่กำแน่นนะครับทุบลงไป
ๆเอาดังๆนะคะปักปักปัก
ข้างนะครับ
ส้นเท้าจ้า ส้นเท้าค่ะไม่ใช่ขา ส้นใช่เกือบ ส้นค่ะ แม่นอยู่แม่นอยู่
แล้วเรามาเช็ค ว่า
ขยับข้อสะโพกนิดนึงปึ๊กปึ๊ก
ข้อเท้าเขาเป็นยังไง
เมื่อกี้มีเช็คข้อไหม
ต่ำเท่ากันไหมอะไรเงี้ยดีขึ้นหรือยัง